วันนี้ผม NOVELBIZ จะมาแนะนำการสร้างคลิปเล่าเรื่องแบบง่ายๆ ถูกใจสายฟรีแน่นอน ผมจะพาเพื่อนๆทำไปทีละ Step by Step รับรองว่าเพื่อนๆทำตามได้แน่นอน มา เริ่มกันเลยครับ
สเต็ปที่ 1 เข้าไปที่ Gemini สเต็ปที่ 2 เราจะเขียน prompt เพื่อให้ AI ทำการสร้างเนื้อเรื่องให้เรา ผมจะใช้ prompt ประมาณนี้ครับ เขียนเรื่องเล่าเกี่ยวกับการ์ตูนแนวนิยายสยองขวัญ โดยใช้ความยาว 40 วินาที แบ่งฉากทุก ๆ 10 วินาที และเขียน prompt สำหรับสร้างวิดีโอแต่ละฉากเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมบทพูดภาษาไทย
จากนั้นกดส่งครับมุมขวาล่าง
รอสักครู่ครับ
จากนั้นเราก็จะได้ prompt ตามที่เราต้องการ ตรงนี้ผมอยากให้เพื่อนๆ ลองอ่านเนื้อหาที่ AI สร้างให้เรา จากนั้นเรามาตรวจสอบเนื้อหาว่าโอเคไหม หรือปรับแก้ได้ตามต้องการครับ
สเต็ปที่ 3 ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google AI Studio
จากนั้นกดไปที่ Generate Media
เลือกไปที่ Veo
เมื่อเราเข้าไปที่หน้า Veo มุมขวามือจะเป็นการตั้งขนาดไซส์ มีขนาดไซส์ที่ลง YouTube และแนวตั้งที่สามารถลง Reels หรือ TikTok ตรงนี้เราเลือกไซส์ที่จะลงตามแพลตฟอร์มได้เลยครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นการตั้งความยาวของคลิป ตั้งแต่ 5 วิจนไปถึง 8 วิ และด้านล่างถัดมาจะเป็น frame rate และความละเอียด ตรงนี้เรายังไม่สามารถกดได้นะครับ
จากนั้นคัดลอก prompt ที่เราทำไว้จาก Gemini
ไปวางที่ Veo จากนั้นกด Run Control
ไปทีละฉากจนกว่าจะครบ
เมื่อทำการ Run Control เสร็จแล้วลองดูผลลัพธ์กันครับ เยี่ยมเลย
สเต็ปที่ 4 เราจะมาสร้างเสียงพูดด้วย Native Speech Generation จาก Google Studio กันครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วไปเลือกที่ Single Speaker Audio ปรับพูดคนเดียว แล้วเลือกเสียงที่ต้องการ
What kind of masterpiece are we aiming for?
ผมจะเอาเสียงนี้ละกันนะครับ
จากนั้นให้คัดลอกบทพูดมาวางในช่อง
กด Run Control
รอสักครู่ Single Speaker Audio กำลังทำการสร้างให้เรา รอไม่นาน Single Speaker Audio จะสร้างเสียงให้เราเสร็จแล้ว ลองฟังดูครับ
ในห้องนอนใต้แสงไฟสลัว พลอย เด็กหญิงตัวน้อยกำลังจัดตุ๊กตากระต่ายตัวโปรด ให้นั่งบนชั้นวางของข้างเตียงอย่างเรียบร้อย
ถ้าเสียงโอเค ให้เราไปกดที่ปุ่ม 3 ปุ่ม เลือกไปที่ดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็จะได้เสียงที่เป็นธรรมชาติ และมีคุณภาพมาก
สเต็ปที่ 5 เราจะนำไฟล์ทั้งหมดมาลงในโปรแกรมตัดต่อที่เพื่อนๆถนัด เช่นโปรแกรม CapCut หรือจะไปตัดต่อใน Canva ก็ได้ครับ นำมาวางเพื่อที่จะตัดต่อประกอบเป็นเรื่องราว เมื่อตัดเสร็จแล้ว เราก็จะได้คลิปวิดีโอเล่าเรื่องสยองขวัญ
ลองดูผลลัพธ์กันครับ
ในห้องนอนใต้แสงไฟสลัว พลอย เด็กหญิงตัวน้อยกำลังจัดตุ๊กตากระต่ายตัวโปรด ให้นั่งบนชั้นวางของข้างเตียงอย่างเรียบร้อย ก่อนที่เธอจะล้มตัวลงนอน พลอย พูดกับตุ๊กตา ฝันดีนะ พี่กระต่าย กลางดึกสงัด มีเสียงไม้ลั่นเอียดเบาๆ เผยให้เห็นตุ๊กตากระต่ายนอนนั่นนิ่งอยู่บนพรมข้างเตียง มีเพียงเสียงไม้ลั่นเบาๆ พลอยขยับตัวอย่างไม่สบายใจ และค่อยๆลืมตาขึ้น เธอมองไปที่ปลายเตียงด้วยความตกใจ เมื่อเห็นตุ๊กตากระต่ายกำลังนั่งตัวตรง จ้องมองเธอเขม็งจากความมืด ดวงตาที่ทำจากกระดุมของมัน สะท้อนแสงจันทร์อย่างน่าขนลุก พลอย พูดเสียงสั่นเครือ พี่กระต่าย ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง รอยยิ้มที่เย็บด้วยด้ายของมันค่อยๆ ฉีกกว้างขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ ก่อนที่เสียงเย็นเยียบและผิดเพี้ยนจะดังขึ้นมา ตุ๊กตากระต่ายพูดเสียงกระซิบแหบพร่าและผิดเพี้ยน ตื่นแล้วเหรอ มาเล่นกันเถอะ
เป็นยังไงบ้างครับกับการสร้างคลิปเล่าเรื่องแบบง่ายๆ หวังว่าคลิปการสอนในวันนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กับพวกเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ